สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ ผ่าดวงเมืองครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอไว้เตือนต้องเจอเหตุอะไรบ้าง เข้าสู่ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอไว้ หมอดูโอปป้าชื่อดัง มาทำนายทายทักเจาะลึกดวงเมืองของประเทศไทยช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านทางรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่องแปด เตือนชัด เศรษฐกิจมีแนวโน้มเข้าสู่สภาวะวิกฤต แนะประชาชนควรจะเตรียมเงินสำรองอย่างน้อย หก เดือน เพื่อความมั่นคง นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไป สอง ปีครึ่ง จนไปถึงประมาณกลางปี เจ็ดสิบ ต้องระวังถ้าเป็นพระเสาร์ต้องระวังในเรื่องของเศรษฐกิจถูกไหมคะ พิธีกรถาม หมอไว้ตอบว่าต้องระวังในเรื่องของเศรษฐกิจ เสาร์ก็คือเรื่องของการงานของประเทศ จะตีเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องการปกครอง ระบอบการปกครองอะไรใหญ่ๆแบบนี้ ก็ต้องระมัดระวัง ส่วนตำแหน่งของดาวศุกร์เป็นเรื่องของการเงินนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ในเรื่องของการเงินมีผลกระทบแน่นอน ก็เศรษฐกิจประเทศไทยต้องคอยเฝ้าระวัง โดยเฉพาะในเดือนสิงหาคมกับเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นจุดเรื่องของการลงทุนการใช้จ่าย ต้องรอบคอบ หรือที่เพิ่งมีข่าวว่าให้เก็บออมไว้ก่อน ให้มีเงินเผื่อเหลือในรอบ หก เดือน เผื่อไว้ก่อน เพราะเราไม่รู้ว่าช่วงหลังจากนี้การเงินจะหาได้มากน้อยแค่ไหนครับ คำถามถัดมาหมายถึงช่วง หก เดือนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องมีเงินออมใช่ไหม หมอไว้ตอบว่าใช่ครับ มีเงินออมเอาไว้เผื่อใช้ครับ ประเด็นถัดมาเรื่องของภัยพิบัติที่คุณผู้ชมอยากรู้ล่ะ หมอไว้ตอบว่าเดือนพฤษภาคมดวงเมืองต้องระวังในเรื่องของน้ำในประเทศคือน้ำท่วม มิถุนายนระวังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการเมืองและการจัดการในเรื่องของการเมืองใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนั้น เดือนกรกฎาคมระวังในเรื่องของอุบัติเหตุไฟเหตุเกิดฉับพลันต้องดูเป็นพิเศษ เดือนสิงหาคมกันยายนเรื่องของเศรษฐกิจ เดือนตุลาคมในทุกปีของประเทศจะมีปัญหา เพราะตำแหน่งของดาวอาทิตย์โคจรในตำแหน่งของเรือนมรณะ ในช่วงเดือนตุลาคมพฤศจิกายนจะต้องระวังในเรื่องของการสูญเสียหรือผลกระทบใหญ่ๆที่เกี่ยวกับคนหรือผู้นำ คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระวังประชาชนลุกฮือต่อต้านรัฐบาล บุษรินทร์ปัทมาคม นักโหราศาสตร์ชื่อดังพยากรณ์ว่าสถานการณ์ทางการเมืองอิทธิพลจากดาวราหูไม่อยู่ในเกณฑ์การยึดอำนาจรัฐประหาร แต่ที่ต้องระมัดระวังก็คือในทุกๆปีของดวงเมื่อแบ่งเป็นสามช่วงตามดาวอาทิตย์เข้าในเรือนที่เสีย คือเมื่อดาวอาทิตย์เข้าอริ ดาวอาทิตย์เข้ามรณะ และอาทิตย์เข้าวินาศ ดวงเมืองจะตกในระยะนั้นเป็นเวลาสามเดือน คือตั้งแต่ สิบแปด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบหก ธันวาคม และ สิบหก มีนาคม ถึง สิบสาม เมษายน คือเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์ตกอยู่ในดาวชะตาที่เสีย ซึ่งดาวอาทิตย์เป็นดาวพระเคราะห์สำคัญที่หมายถึงประชาชนและแผ่นดินส่งผลให้ประชาชนลุกฮือ อาจจะเกิดการเดินขบวนหรือต่อต้านรัฐบาลเป็นต้นสำหรับเศรษฐกิจในภาพรวมมีแนวโน้มเชิงบวกจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่เดินหน้าในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเมื่อดาวพฤหัสบดีเดินหน้าเข้าเรือนกุมภะ ซึ่งหมายถึงเรือนการเงิน ถ้าดูตามหลักโหราศาสตร์ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวพระเคราะห์ดวงใหญ่หรือเรียกว่าหัวหน้าฝ่ายสุภเคราะห์ แล้วดาวเสาร์เดินอยู่ในเรือนลาภะ ส่งผลให้เหตุการณ์ดีขึ้นจนกลางปี ก่อนที่ดาวเสาร์จะตกที่เสีย และพฤหัสบดีจะเลื่อนอีกครั้งในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนั้นตั้งแต่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม พฤษภาคม โดยรวมแล้วเศรษฐกิจดี ทว่าเมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าราศีพฤษภที่เป็นธาตุดินทำนายว่าจะมีภัยธรรมชาติเกิดขึ้นในประเทศน่าวิตก เช่น อาจจะเกิดแผ่นดินไหว แต่ไม่รุนแรงเหมือนต่างประเทศ ส่วนเรื่องของภัยพิบัติน้ำท่วมและน้ำแล้ง น่าจะไม่มี เพราะดาวพฤหัสบดีไม่ได้เข้าราศีธาตุไฟ อาจจะมีลมบ้างตอนปลายปี ทำนายว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีแนวโน้มที่จะเกิดแผ่นดินไหว หรือพายุพัดแรงในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงชะตาผู้นำ นายกรัฐมนตรีอ่อนแอ จับตาปรากฏการณ์หมูท้าราชสีห์ ฟองสนานจมรจันทร์ โหราจารย์ชื่อดังเผยคำทำนาย ภาพรวมเอาไว้อย่างน่าสนใจ สถานการณ์ทางการเมืองเข้มข้นพลิกผันซับซ้อนเปลี่ยนแปลงเขม็งเกลียวขึ้นเรื่อยๆ โดยผู้นำและรัฐบาลเริ่มเจอแรงกดดันทางคดีความหรือศัตรูคอยบั่นทอน ดังนั้น จึงจำเป็นที่ต้องจับตาคดีความใหญ่ๆ การต่อสู้ทางกฎหมายและอื่นๆ ซึ่งจะเข้มข้นขึ้นอีกระดับ ทั้งนี้ดวงชะตาของผู้นำหรือนายกรัฐมนตรีกำลังอ่อนแอจะเกิดปรากฏการณ์อึดอัดถูกจำกัดเสรีภาพอับแสงพลิกผันอันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองระยะต่อไปซึ่งช่วงของการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ใหญ่ๆนั้นรอบแรกจะอยู่ในช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคมมีเกณฑ์นายกรัฐมนตรีลาออกหรือต้องคำพิพากษาศาลหรือยุบสภาหรืออาจจะล้ำเส้นไปมากกว่านั้นคือปฏิวัติรัฐประหารขณะที่กลุ่มพรรคร่วมรัฐบาลเก่าจะหาทางกลับมาจับมือกันหลวมๆอีกครั้งรวมทั้งให้จับตาสถานการณ์ที่นำไปสู่การเกิดปรากฏการณ์หมูท้าราชสีห์ดังที่ปูมโหนบันทึกไว้ในอดีตเช่นการลักไก่ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมเหมาเข่งเมื่อหนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่นำไปสู่การเกิดกปปส.ออกมาท้ารบกับรัฐบาลหรือเหตุการณ์เมษาวายนายทหารจปรเจ็ดก่อเหตุท้าทายพลเอกเปรมติลสุรานนท์นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นส่วนรอบนี้หมูตัวใดจะท้าราชสีห์ตัวใดก็ต้องคอยดูอาจารย์โอเล่เตือนครึ่งปีหลังจับตาภูเขาไฟไม่อยากให้คำทำนายเป็นจริง ภายหลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนไทยยังคงตื่นตระหนกล่าสุดชาวเน็ตพากันแชร์คลิปคำทำนายของอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสที่เคยเตือนล่วงหน้าว่าจะเกิดแผ่นดินไหวในช่วงต้นปี หกแปด ซึ่งสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ล่าสุดอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสโดยตรงได้ออกมาเปิดเผยถึงดวงช่วงครึ่งปีหลัง ยังคงต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะภูเขาไฟโดยระบุว่าตามหลักโหราศาสตร์ต้องจับตาดูดาวอังคารเรื่องของภัยพิบัติสงครามหรือธรณีวิบัติ ภัยอุบัติเหตุต่างๆไฟไหม้แผ่นดินถล่มแต่ต้องจับตาดูครึ่งปีหลังในแถบวงแหวนแห่งไฟ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอเชียใต้หมู่เกาะอินโดนีเซียต่างๆให้ระวังธรณีพิบัติจะมีแผ่นดินถล่มแล้วมีคลื่นน้ำ ที่ต้องจับตาที่เคยพูดไว้นานแล้วคือภูเขาไฟฟูจิและภูเขาไฟที่อินโดนีเซียไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงไม่ได้มีเจตนาจะให้เกิดขึ้นปีนี้ถือว่าเป็นปีงูที่ดุปีมะเสงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือว่าหนักที่สุดใน สิบสอง ปีนักษัตริย์ อยากจะบอกว่าอยากให้มีสติอยู่เสมอดีที่สุดคืออย่าประมาท